<laughs> อยู่ดีๆก็ เปิดตัวด้วยการแสยะยิ้มนะครับเป็นเวลาสิบวินาที แล้วก็หัวเราะหึหึหึนะหัวเราะแบบมีเลสไนในลำคอ เอากันตรงๆเลยนะฮะก็ ยอมรับนะฮะว่าบางทีเนี่ยเปิดคลิปมาก็ไม่รู้เหมือนกันคิดไม่ออกเอ๊ะวันนี้จะเปิดจะเปิดตัวยังไงดีจะเริ่มต้นยังไงดีนะฮะก็เลยเนี่ยเริ่มต้นด้วยการ <laughs> นะคิดอะไรไม่ออกก็ยิ้มมาไว้ก่อนยิ้มเสร็จก็หัวเราะฮือๆในลำคอเป็นการเอาตัวรอด <laughs> นะเนี่ยนี่คือการ เปิดคลิปในในวันที่หัวสมองเนี่ยมันไม่ค่อยจะ โลดแล่นสักเท่าไหร่นะครับก็อย่างว่าแหละอายุมากแล้วแล้วก็ นอนดึกด้วยเมื่อคืนนี้ก็โอ้โหกดไปเกือบเช้านะครับเพราะว่ามันมีศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบางคนสงสัยเอ๊ะพี่บูทีมพี่บูไม่ได้แข่งอ่ะแมนยูไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปแล้วพี่จะอดหลับอดนอนเนี่ยอยู่เชียร์อยู่เชียร์ บางทีมไปทำไม ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามันก็ไม่เชิงอยู่เชียร์แต่จะบอกว่าอยู่เชียร์ก็เอาเอาถ้าจะถ้าจะเอากันตามนั้นก็ไม่ว่าอะไรนะครับคือเราอ่ะเป็นคอลัมนิสต์เป็นนักข่าว นะครับทำงานเกี่ยวกับเกมฟาดแข้งนะครับถ้าไม่ดู เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องถ้าไม่ดูก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาวิเคราะห์เอาอะไรมาวิจารณ์เอาอะไรมาพูดคุยเอาอะไรมาอัดคลิป นะมันต้องเห็นฟุตบอลเนี่ยมันต้องเห็นด้วยตา เข้าใจแหละมันมีไฮไลท์ดูย้อนหลังได้แต่ ผมผมเนี่ยมันชอบชอบดูสดๆพอไปดูไฮไลท์ย้อนหลังเนี่ยบางทีมัน อารมณ์และความรู้สึกมันไม่ได้เหมือนเหมือนสั่งก๋วยเตี๋ยวเหมือนสั่งเส้นเล็กแห้งอะนะครับสมมติสั่งเส้นเล็กแห้ง กินที่ร้านนะครับกับกินที่บ้านเนี่ยสั่งกลับมากินที่บ้านกับกินที่ร้านเนี่ย รสชาติมันจะแตกต่างกันนะครับกินที่ร้านเนี่ยมันก็ปกติธรรมดาแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณห่อกลับมากินที่บ้านเส้นเล็กแห้ง นะครับ รสชาติมันจะ drop ลงไป พอสมควรเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับดูบอลสดๆกับดูย้อนหลังหรือดูไฮไลท์เนี่ยถ้าไม่ได้ดูสดๆต่อให้ไม่รู้ผลเนี่ยมันมันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องยอมอดตาหลับขับตานอนทั้งๆที่ทีมตัวเองเนี่ยอย่างปีศาจแดง ก็ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขานะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้ ทีมจากอังกฤษก็ยังคง กระซวกชัยอย่างต่อเนื่องนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ไม่มีปัญหาในการเอาชนะผู้มาเยือนอย่าง แอตเลติกบิลเบานะส่วน เรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจากการทำงานของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าก็ระเบิดฟอร์มสยดสยองเหลือเกินนะกระซวกไส้เสือเหลืองแล้วลากออกมาแขวนนะฮะออกมาตากแดด นะเรียกว่าลากไส้เลยทีเดียวเออร์ลิงฮาลันก็ยังร้อนแรงเช่นเดิมนะฮะถล่มไปสี่ประตูต่อหนึ่ง เหมือน เหมือนเขาเรียกว่ายิงโหด เหมือนเหมือนต้องการจะข่มขู่ คู่แข่งบางทีม <laughs> พูดแบบนี้แล้วกันนะเหมือนเหมือนต้องการจะข่มขู่คู่แข่งบางทีมหรือเปล่าเพราะว่า สุดสัปดาห์นี้นะครับคู่เอกของ พรีเมียร์ลีกอยู่ที่เอติฮัดสเตเดียมเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับ พวกพี่ๆลิเวอร์พูล ในวงเล็บว่า <laughs> พวกพี่ๆลิเวอร์พูลในวงเล็บว่า พวกกรู กลับมาแล้วพี่ใหญ่กลับมาแล้ว <laughs> เรื่องของผู้พี่ๆนะฮะก็ต้องบอกว่า มันยังไม่จบง่ายๆหลังจากที่เกมล่าสุด ยัดเยียดความปราชัยให้กับเรอัลมาดริดโอ้โหพวกพี่ๆ กระดีกระดากันใหญ่นะฮะเมื่อก่อนนี้ผมมองหาอยู่เนี่ยเอ๊ะไปอยู่ไหนกันหมดโอ้โหตอนนี้ ไม่ใช่แค่กลับมาเฉยๆนะ เรียกว่ากลับมาแบบมืดฟ้ามัวดินแล้วกลับมาพร้อมกับความ พร้อมกับรังสีอะไรบางอย่างที่สัมผัสได้แล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยจะปังเฮ้ยโอ้ยโอ้ยมาเต็มเลยนะกลัวมากโอ้โหแล้ว เนี่ยนะดีนะผมก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ไปล้อเลียนไม่ได้ไปถากถางอะไร พวกพี่ๆเขามากมายด้วยเขาเลยยังปราณีอยู่ไม่งั้นเขาเอาตายอ่ะนะครับเกมล่าสุดที่ยัดเยียดความปราชัยให้กับราชาลูกหนังยุโรปนะครับอย่าง ทีมชุดขาวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ไฉไลเป็นบ้าเป็นฟอร์มการเล่นที่ ระห่ำกระฉูดนะครับสร้างความสุขนะครับสร้างความแบบ ปริม ปลื้มปริ่มให้กับ เดอะค็อป ทุกหมู่เหล่าและที่สำคัญนะครับตอนเนี้ยอย่างที่ผมบอกไป เหมือนอาร์เนอร์สล็อตจะพบส่วนผสมที่ลงตัว แล้วไม่ดื้อแล้วไม่ฝืนอ่ะในที่สุดก็พบส่วนผสมที่ลงตัวเฉพาะอย่างยิ่งในแดนกลาง สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ การเอา โฟลเรียน เวียสมาเล่นเป็นหมายเลขสิบในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไรอันกราเฟนแบร์กกับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์หรือไม่ว่าจะเป็นไรอันกราเฟนแบร์กกับโดมินิกโซโบสไลหรือจะเป็นเคอร์ติสโจนอะไรก็ตามแต่ มันแสดงให้เห็นว่าไม่ work แต่สิ่งที่ work คือการใช้ห้องเครื่องสามตัว ชุดเดิมนะฮะนั่นก็คือไรอันกราเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และ โดมินิกโซโบสไลสามคนนี้ แต่ในเมื่อไปซื้อฟลอเรียน เวียสมาในราคาที่โอ้โหมโหฬารเลยทีเดียวหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์แพงที่สุดก่อนที่จะถูกอเล็กซานเดอร์อีซักทำลายสถิติเนี่ย นะ พอไปซื้อมาแล้วนะครับมันก็ต้องให้ลงพอให้ลงมันก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซึ่งมันออกมาไม่ดีไม่ดีต่อทั้งเวียสเองและก็ไม่ดีต่อลิเวอร์พูลด้วยตอนนี้ ค้นพบสูตรใหม่ คือคง ห้องเครื่องสามตัวนะสามตัวตรงกลางเนี่ยไว้เหมือนเดิม แล้วให้ฟลอเรนเวียสแปะลงไปอีกคนหนึ่งคือตามผังเนี่ยเราจะเห็นว่าอ่ะ ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของลิเวอร์พูลกลางมีกราเฟนแบกคู่กับแม็กก้านะฮะหมายเลขสิบก็เป็นโซโบนะครับหน้ากึ่งปีกขวาก็เป็น โมซาลานะฮะหน้ากึ่งปีกซ้ายธรรมดาปกติเป็นของโคดี้คักโป แต่ล่าสุดเป็นฟลอเรียนเวียสนะฮะ ยังไงก็ตาม ถ้าเราไปดู รูปแบบการยืนตำแหน่งดูเกมนะดูวิธีการเล่น ใน สนามนะครับเราจะเห็นว่าฟลอเรนเวียสเนี่ยตามผังแม้ว่าจะเล่นเป็นกองหน้ากึ่งปีกซ้าย แต่สิ่งที่เราเห็นนะฮะในบนฟลอร์ย่าเนี่ย เวียสไม่ได้ประจำตำแหน่งหน้าซ้ายแต่อย่างใด แต่จะวิ่งจะเคลื่อนที่ไปนะฮะไม่ว่าจะตรงกลางไปช่วยกันทำเกมโซโบจะถอยลงมาช่วยมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนเวียสก็จะขยับเข้าไปทำเกมตรงกลางหรือสลับตำแหน่งนะฮะทดแทนตำแหน่งหมุนเวียนกันกับ โมซาร่าบางทีซาร่าก็ขยับเข้าไปตรงกลางเวียสออกไปอยู่ทางขวาก็มีหลักฐานชัดเจนเลยนะครับจำลูกที่ ทีโบกุกตัว ใช้เท้าเนี่ยยกขาขึ้นมานะยกขาขึ้นมาเซฟลูกยิงแบบจ่อๆของ โดมินิกโตบอสไลในครึ่งแรกได้หรือเปล่า ลูกนั้นนะฮะคนที่ บรรจงปาดเข้ามาต้องใช้คำนี้เลยนะฮะ บรรจงปาดเข้ามาปาดแบบถวายพานเลยคือเป็นลูกที่ เพื่อนร่วมทีมพร้อมยิงก็มิใช่ใครที่ไหนมาจากทางขวานะฮะคนที่ปาดมาให้ก็คือดาวเตะทีมชาติเยอรมันหมายเลขเจ็ดของลิเวอร์พูลนั่นเองเห็นไหมครับอยู่ดีๆฟลอเรนเวียสแม่งแลบไปอยู่ทางขวาอยู่ดีๆแม่งก็ขยับเข้ามาตรงกลางมาแทงทุกช่องมาช่วยกันเชื่อมเกมต่อบอลทำชิ่ง นะครับส่วนทางซ้าย ไม่ได้ประจำแบบตายตัวเพราะว่ามีแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยคอยเติมขึ้นมาเป็นแบ็คที่เติมขึ้นมา นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ อาร์เนอร์สล็อตเขาหาเจอว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วพอไปเปลี่ยนแบ็คซ้าย แม่งก็ด้วยคุณภาพแม่งก็ยังไม่ใช่ยังไม่ยังไม่สามารถทดแทนนะครับสิ่งที่มัน ต้องเปลี่ยนแปลงออกไปได้เพราะฉะนั้นกลับมาใช้ตัวเดิมก่อนซึ่งตรงนี้เดี๋ยวปัญหามันอาจจะตามมาแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับปัญหาที่จะตามมาคือเรื่องของการยืนระยะเพราะว่าแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันอายุมากขึ้นนะแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันเห็นชัดว่าเฮ้ยพอลงต่อเนื่องมันเป็นแบ็คที่ใช้พละกำลังนะใช้พลังงานเนี่ย สูงมากเพราะฉะนั้นมันต้องมีการสลับก็ไม่เป็นไรตรงนั้นค่อยมาว่ากันแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เราเห็นนะฮะในเกมล่าสุดคืออาร์เน สล็อตหานะหาที่ที่เหมาะสม ให้โฟลเรียน เวียร์ตซ์ได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นคือถ้าตามผัง ปักเอาไว้แปะเอาไว้ในตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกซ้ายนะฮะซึ่งก็ต้องไปแย่งชิงนะฮะต้องไปไปแข่งแย่งแข่งขันห้ำหั่นเชือดเฉือนกับเจ้าของตำแหน่งเดิมอย่าง โคดี้คักโปซึ่งถ้าถามผมนะฮะผมแม้ว่าจะไม่ใช่ เดอะคอปไม่ใช่พวกพี่ๆไม่ใช่เด็กหงแต่ผมก็สามารถ นะแต่ผมน่าจะเดาใจพวกพี่ๆได้ถูกอะว่าส่วนใหญ่นะน่าจะสนับสนุนน่าจะหนุนหลัง โฟลเรียน เวียร์ตซ์ซะมากกว่านะฮะคงคงไม่หนุนหลังโคดี้คักโปแล้วเราก็เห็นนะว่าโฟลเรียน เวียร์ตซ์พอลงไปตรงนั้นเนี่ยเฮ้ยเกมมันสมดุลว่ะเฮ้ยมันมันดีต่อทั้งคู่ดีต่อทั้งโฟลเรียน เวียร์ตซ์ที่ ที่สามารถ โชว์ฟอร์มได้อย่างเฉิดฉายดีสำหรับลิเวอร์พูลที่แบบโอ้โหให้เกมมันสมดุลนะมันเดินหน้ามันมันหมุนเวียนทดแทนตำแหน่งกันได้เนี่ยนะครับดูแล้ว เพลิดเพลินจำเริญใจดีนักแล เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าไอ้คนที่น่าจะตกที่นั่งลำบากเนี่ยคงจะเป็นฟลอเรียน เวียร์ตซ์ละเพราะว่าถูกโดมินิกโซวอสไลลงไปเล่นเป็นหน้าต่ำลงไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วโอ้โหมันโดดเด่นเป็นสง่าเหลือเกินแล้วฟลอเรียน เวียร์ตซ์จะไปอยู่ไหนตอนนี้ได้คำตอบแล้วนะครับว่าฟลอเรียน เวียร์ตซ์จะไปอยู่ตรงไหนก็ไม่ต้องไปอยู่ตรงไหนก็อยู่ทางซ้ายนี่แหละแต่เวลา ลิเวอร์พูลครองบอลบุกเนี่ยฟลอเรียน เวียร์ตซ์เขาไม่ได้ประจำอยู่ทางซ้ายอย่างที่ผมอธิบายให้ทุกท่านได้รับฟังไปนะครับโอ้คิดถึงเกมวันอาทิตย์นี้ นะก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะจัดตัวผิดคาดจากนี้ไปสักเท่าไหร่หรอกตรงกลางก็น่าจะเหมือนเดิมอะกราเฟนแบกแม็กกาโซโบแล้วก็ให้ฟลอเรน เวียร์ตซ์นะยืนในผังเนี่ยเล่นเป็นทางซ้ายไปก่อนทางขวาก็ซาร่าหน้าเป้าก็อีกิ <laughs> อีกไม่นานครับอีกไม่นาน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 นะ นะตอนนี้ลงลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปสิบนัดนะฮะสถิติยังศูนย์ ศูนย์อยู่นะเป็นศูนย์ ศูนย์ สิบละก็คือยังทำประตูไม่ได้ยังแอสซิสต์ไม่ได้แต่อย่าไปยึดติดกับไอ้พวกตัวเลขตัวเลขอะไรแบบนี้มากเกินไปเราดูฟอร์มการเล่นด้วยตาเปล่าเนี่ยนะดูดู performance เนี่ยเป็นสำคัญไม่ต้องไปยึดติดอะไรมากกับ สถิติกับตัวเลขเดี๋ยวมันมาเองแล้วถ้ามันมาแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะมาแบบแบบโอ้โหแบบน้ำป่าไหลไหลหลากนะมันอาจจะมาแบบพลังพลูนะไม่ใช่พลังพลูนะต้องออกเสียงให้มันถูกต้องมันอาจจะมาแบบพลังพลูก็เป็นได้ เฮียน่ากลัวชิบหายแม่งไอ้สัส